นี่คือบัลลังก์แห่งความฝัน มวยปูนเสือครั้งที่ สิบห้า ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ปิดฉากอย่างยิ่งใหญ่สมการรอคอยกับคู่ชิงชนะเลิศในมวยรอบปูนเสือครั้งที่ สิบห้า ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ระหว่างวันมีโชคภูหงทองกับยอดเพชรแปงกองปราบ ทั้งคู่ต่างฝ่ายต่างยกทัพขนกำลังใจมาอย่างไม่มีใครยอมใคร เมื่อเสียงระฆังดังขึ้น ทั้งคู่ต่างก็เดินหน้าสาดอาวุธเข้าใส่กันอย่างดุเดือด บีบหัวใจทุกกองเชียร์ เมื่อชกครบห้ายกต้องวัดดวงกับกรรมการ
ผลการแข่งขันน้ำเงินเป็นฝ่ายชนะคะแนน
นักมวยดาวรุ่งจากประโคนชัยก็สามารถคว้าเงินรางวัล ห้าแสน บาทพร้อมสร้างเกียรติประวัติให้กับตัวเอง
คิดไหมครับว่าเราจะก้าวมาถึงวันนี้
ไม่เคยคิดว่าตั้งแต่รอบแรกก็ไม่มีใครคิดว่าจะมาถึงทุกวันนี้ได้ ผมฝันว่าอยากได้แชมป์นี้แบบมานานแล้ว
อืมอืม
ไม่ไม่นึกว่าตัวเองจะก้าวขึ้นมาถึงทุกวันนี้ได้
ติดตามความเคลื่อนไหวของมวยรอบปูนเสือครั้งที่ สิบห้า ได้ทางแฟนเพจบัลลังก์ฝันคนพลังเสือ